คราวนี้ได้กี่โลมาดูกันครับ ได้ 11 โลเอง สวัสดีครับคุณผู้ชม เพิ่งออกกะ 8 โมงมาครับ เก็บมะเขือ อาทิตย์นี้เข้ากลางคืนครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก จะร้อนมากก็จะอยู่เดือน ไต้หวัน จะร้อนจัดก็จะมีอยู่ 3 เดือนแหละครับ เดือนกรกฎา สิงหา กันยาครับ ร้อนจัด งานประจำช่วงนี้มีโอตลอด ช่วงนี้งานเยอะครับ งานประจำ ที่สวนผมจะเน้นแต่อินทรีย์เป็นหลักครับ ปุ๋ยก็ใส่บ้างแหละ สงสัยจะตกไปปีละกระสอบนี่แหละมั้ง กระสอบสองกระสอบ ส่วนมากผมจะเน้นแต่พวกหญ้า พวกเศษหญ้า ปลูกให้เยอะเข้าไว้ครับ พวกใบชะอม พวกนี้แหละ พวกเศษหญ้านี่แหละเป็นปุ๋ยให้เรา ปลูกแน่นไปเลย ใบตะไคร้บ้างให้เขาเป็นปุ๋ย พวกใบต้นอะไร ต้นแค ผักแคอย่างนี้ ให้เขาเป็นปุ๋ย อาศัยแต่ช่วงหน้าฝนนี่แหละครับ เขาจะงามหน่อย ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งก็ไม่ค่อยสวยหรอก เพราะว่ามันไม่มีน้ำรด บางที 2 อาทิตย์ได้รดครั้งหนึ่ง รดพอมันไม่ตาย แต่ว่าช่วงหน้าฝนจะต้องหมั่นเอาหญ้าหน่อย เพราะว่าเราอาศัยหญ้าให้เขาเป็นปุ๋ยครับ หญ้าก็ไม่ควรถอนครับ เกาะเกาะเอา ให้รากเขาฝังดิน เขาจะได้เป็นปุ๋ยให้เรา ดินเขาจะได้ดีครับ แต่ก่อนถอนเขาจะไม่ค่อยสวย ทุกวันนี้ผมจะใช้ไอ้เคียวเกาะเอา ให้รากเขาฝังดิน ถ้าเราหมั่นเอาหญ้าปลูกพืชหลากหลายชนิด แซมกันไป เขาก็ลดต้นทุนให้เราได้มากครับ โรคก็ไม่ค่อยมี คราวนี้ได้กี่โลมาดูกันครับ ได้ 11 โลเอง 11 โลครึ่ง